สำหรับวันนี้เริ่มต้นรายการเรื่องแรกเป็นเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีกันก่อนเลยก็แล้วกันค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่ง นายกรัฐมนตรีเนี่ยย้ำในเรื่องของการแก้ปัญหาครูนะคะหนี้ครูนะคะทั้งประเทศเลยนะคะชี้ถ้าหากว่าคลายทุกข์ครูได้เนี่ยจะทำให้นักเรียนมีความสุขง่ายขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความผ่าน X หรือว่า Twitter นะคะถึงการแก้ไขปัญหาหนี้ของบุคลากรในภาคการศึกษาทั้งประเทศนะคะว่าหนี้เนี่ยคือต้นตอของปัญหาชีวิตแล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจ ในภาพใหญ่เลยนะคะซึ่งก็เป็นนโยบายเร่งด่วนของ รัฐบาลที่จะต้องรีบแก้นะคะซึ่งครูจำนวนมากเนี่ยชีวิตเนี่ยจมอยู่กับหนี้แล้วก็ตอนนี้กระทรวงศึกษาธิการก็ได้ร่วมกับคณะกรรมการกำกับการแก้ไขปัญหาหนี้สินของรัฐบาลและกรมส่งเสริมสหกรณ์สัญจรนะคะ ไปแก้หนี้ครูทุกภาคทั่วประเทศเลยเพื่อที่จะทบทวนในเรื่องของความเข้าใจการดำเนินงานแก้ปัญหาหนี้สินครูโดยมีทั้งสถานีแก้หนี้การไกล่เกลี่ยปัญหาแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับครูที่มีเงินดำรงชีพเหลือน้อยกว่า 30% รวมถึงกำลังถูกดำเนินคดีหนี้ทำให้ทุกข์นะคะถ้าหากว่าครูและบุคลากรเนี่ยคลายทุกข์ได้ก็จะทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยมีความสุขได้ง่ายยิ่งขึ้นเอาใจช่วยทีมงานแก้หนี้นะคะรวมถึงคุณครูทุกท่านเลยให้ผ่านพ้นมรสุมหนี้ไปได้โดยเร็วนะคะสำหรับข้อมูลจากกระทรวงศึกษาธิการณช่วงเดือนธันวาคม 2566 ระบุหนี้นะคะระบุถึงหนี้ครูนะคะว่าข้าราชการครูทั่วประเทศกว่า 900,000 คนและในจำนวนนี้กว่า 80% มีปัญหาหนี้สินรวมกว่า 1.4 ล้านล้านบาทนะคะโดยเจ้าหนี้รายใหญ่สุดของครูเนี่ยได้แก่สหกรณ์ออมทรัพย์ครู 8.9 แสนล้านบาทนะคะแล้วก็ คิดเป็น 64% ของยอดหนี้ทั้งหมดอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยอยู่ที่ 5.65% เจ้าหนี้รองลงมาก็คือธนาคารออมสินค่ะ 3.49 แสนล้านบาทคิดเป็น 25% ของยอดหนี้อัตราดอกเบี้ย 6.9% นะคะธนาคารกรุงไทยค่ะ 6.3 หมื่นล้านบาทคิดเป็น 4% ของยอดหนี้อัตราดอกเบี้ย 7.12% และธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ 6.1 หมื่นล้านบาทคิดเป็น 4% ของยอดหนี้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 6.4% เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็เป็นในส่วนของการเดินหน้าแก้ปัญหาในเรื่องของหนี้ครูทั่วทั้งประเทศเลยนำมาฝากคุณผู้ฟังกันเผื่อท่านใดที่มีปัญหานะคะก็ตอนนี้เนี่ย ขอให้อย่ากังวลนะคะเพราะว่าตอนนี้ทางรัฐบาลก็พยายามที่จะหาในเรื่องของมาตรการต่างๆเพื่อที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของเรานะคะซึ่งก็โดยเฉพาะนี่แหละค่ะ คุณครูนะคะแต่ละท่านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีหนี้เยอะนะคะรัฐบาลก็จะเข้ามาช่วยเหลืออีกเช่นเดียวกันนะคะ